คือพี่ๆตอนนี้เนี่ยน้อง Pim เนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ น้อง Pim เนี่ยนั่งมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ ระหว่างทางที่น้อง Pim พักเนี่ย น้อง Pim ไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูนะน้อง Pim เนี่ยพยายามเดินพยายามวนหลายที่เลย พอน้อง Pim เดินไปใกล้ตรงที่เสียงเนี่ยยิ่งเดินยิ่งมันใกล้เข้าไปในป่าที่ไหนไม่รู้ คือตอนนี้เนี่ย ท้องฟ้ามันก็โพเพมากเลยนะคะน้อง Pim เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ คือแบบ น้อง Pim กลัวมากเลยนะตอนนี้เนี่ย น้อง Pim ก็ไม่คิดว่าหาเห็ดแล้ว น้อง Pim จะหลงขนาดนี้นะ เพราะว่าน้อง Pim เนี่ยคิดว่าเราหาแค่ใกล้ๆนะ ก็คือไม่ได้ไกลอะไรอะ่ะ ก็ไม่คิดว่าจะหลงอะ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PM น้อง Pim นะคะ ก็วันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็มีโอกาสมาป่านะ น้อง Pim เนี่ยมาหาเห็ดนะ แต่ว่าเราเนี่ยจริงๆ น้อง Pim ก็ เดินทางมา ไม่ไกลนะ แต่ว่าพอน้อง Pim คิดว่าอะ เราจะมาหาแค่ใกล้ๆ แต่ระหว่างทางที่น้อง Pim หาเนี่ยเหมือนมันหาเพลินนะ เราคิดว่าอ่ะ เดินไปใกล้ๆคงไม่หลงนะยังไงก็เจอทางกลับบ้านนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้น้อง Pim เนี่ยหลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ น้อง Pim เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางกลับบ้านเนี่ยกลับไปทางไหนนะ คือตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวเราให้พี่ๆดูบรรยากาศนะ จริงๆน้อง Pim เนี่ย กะว่าถ้าน้อง Pim เจอเห็ดเนี่ยน้อง Pim จะถ่ายให้พี่ๆ FC ดูนะ แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าน้อง Pim เนี่ย หลงทางนะหลงป่าเดี๋ยวเราถ่ายพี่ๆดูนะนี่นะคะ ก็คือเป็นป่าที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะ คือน้อง Pim เนี่ย หลงมาจากทางไหนก็ไม่รู้ คือจริงๆนะน้อง Pim มาจากทางนู้นนะคือน้อง Pim กลับไปแล้วมันก็ยังวนมาตรงนี้ เดินไปทีไรก็วนมาตรงนี้นะคือน้อง Pim ไม่แน่ใจว่าน้อง Pim เนี่ยเดินผิดตรงไหนนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินหาทางกลับบ้านกันนะคะ ไปค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะน้อง Pim ก็หลงมา ไล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็คือไร่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินตามไร่ไปนะเผื่อเราจะเจอบ้านชาวบ้านนะแล้วก็เราถาม ทางกลับบ้านนะ เผื่อเราจะเจอบ้านนะพี่ๆเดี๋ยวเราเดินตามไปเรื่อยๆนะถ้าเจอบ้านอื่นก็โชคดีกับเรานะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย หาบ้านก่อนนะ เจอยังไงจะถ่ายพี่ๆดูนะตอนนี้นะคะน้อง Pim เนี่ยก็ หลงมาที่ไหนก็ไม่รู้นะ คือ ไกลมากเลยน้อง Pim เนี่ยได้ยินเสียงเหมือน เครื่องสูบน้ำนะใกล้ๆแถวนี้นะแต่เดินก็หาไม่เจอสักทีไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยมาจากทางด้านไหนนะ คือน้อง Pim เนี่ย ได้ยินเสียงแบบ เครื่องสูบน้ำเนี่ยดังใกล้ๆแถวนี้นะแต่เดินเนี่ย เดินก็ได้ยินเสียงใกล้ขึ้นนะแต่มันก็หลงไปไหนไม่รู้ เดินเดินเดินมาเจอดง ต้นกล้วยที่ไหนไม่รู้ คือตอนนี้ก็เริ่ม เย็นแล้วนะคะ คือน้อง Pim เนี่ยโอ๊ย วิลื่น คือตอนนี้น้อง Pim เหนื่อยมากเลยนะพี่ๆ น้อง Pim เนี่ย หาที่พักไม่ได้เลย แล้วก็หลงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้โทรศัพท์สัญญาณก็ไม่มีนะคะในป่านะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย น้อง Pim จะขอนั่งพักตรง ใกล้ๆแถวนี้ก่อนนะพี่ๆ คือเครื่องจักรเนี่ยมันดังใกล้มากเลยนะ ทำไมเรายิ่งตามแล้วยิ่งหลงไปทางไหนก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้นะ เหนื่อยมากเลย แล้วก็ต้นกล้วยที่ไหนไม่รู้น้อง Pim ก็ ตอนนี้เราก็หิวมากเลยนะ ไม่มีต้นกล้วยที่ไหนแบบ ไม่มีผลเลยนะ คือน้อง Pim เนี่ยจะทำยังไงนะ คือวันนี้พี่ผมก็ไม่ได้เดินทางมากับน้อง Pim ด้วยนะ เครื่องจักรนี่ก็ดังใกล้มากเลย น้อง Pim รู้สึกแบบวังเวงยังไงไม่รู้นะน้อง Pim เข้ามาดงนี้รู้สึกเหมือนมีคน จับตามองน้อง Pim ตลอดเวลาเลยนะ ทำยังไงดีพี่ๆ คือน้อง Pim เนี่ยตอนนี้หลงมากเลย โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย จะนั่งรอ พักสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีกันใหม่ตอนนี้น้อง Pim ก็เหนื่อยมาก แล้วก็เดินเนี่ยก็ล้าแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะ คือพี่ๆตอนนี้เนี่ยน้อง Pim เนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ น้อง Pim เนี่ยนั่งมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ ระหว่างทางที่น้อง Pim พักเนี่ยน้อง Pim ไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูนะน้อง Pim เนี่ยพยายามเดินพยายามวนหลายที่เลย พอน้อง Pim เดินไปใกล้ตรงที่เสียงเนี่ยยิ่งเดินยิ่งเหมือนใกล้เข้าไปในป่าที่ไหนไม่รู้ คือตอนนี้เนี่ย ท้องฟ้ามันก็โพเพมากเลยนะคะน้อง Pim เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ คือแบบ น้อง Pim กลัวมากเลยนะตอนนี้เนี่ย น้อง Pim ก็ไม่คิดว่าหาเห็ดแล้ว น้อง Pim จะหลงขนาดนี้นะเพราะว่าน้อง Pim เนี่ยคิดว่าเราหาแค่ใกล้ๆนะก็คือไม่ได้ไกลอะไรอะ่ะ ก็ไม่คิดว่าจะหลงอะ่ะแล้วก็คิดว่ามาหาคนเดียวมาหาชิวๆนะ ก็คิดว่าถ้าแบบหาไม่เจอเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันยิ่งเราก็คิดว่าเดินนิดเดียวคงไม่หลง ไอ้คำว่าคงไม่หลงเนี่ยพี่ๆอย่าทำตามน้อง Pim นะ อย่าทำตามน้อง Pim เด็ดขาดนะคือน้อง Pim เนี่ยไม่ทราบคือ เราคิดว่าเราคุ้นชินกับพื้นที่แถวนี้ไงก็คิดว่าไม่หลงแต่มันหลงนะพี่ๆจริงๆนะ ก็ไม่คิดว่าจะหลงนะ คือน้อง Pim เนี่ยกลัวมาก เฮ้ย ต้นกล้วยเขย่าเป็นไรเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง น้อง Pim นี่เครียดมากเลยนะตอนนี้เนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะติดต่อใคร คือ สัญญาณก็ไม่มีกลับบ้านก็ไม่ถูก เฮ้ย พี่ๆเสียงมันเงียบไปแล้วนะ เสียงเงียบไปละคือตอนนี้นะ น้อง Pim ว่าต้องมีคนอยู่ใกล้แถวนี้แน่เลย แต่ทำไมน้อง Pim พยายามเดินหาก็ไม่มีใครเลย ต้องทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยทำไมต้นกล้วยต้นนั้นมัน ขยับอยู่นั่นแหละ มีอะไรนะ น้อง Pim จะดูสิ ทำไมมันเขย่าแรงขนาดนี้นะ เนี่ยน้อง Pim ให้ดูบรรยากาศนะคือช่วงเนี่ยมันใกล้มืดแล้วนะ พี่ๆเมื่อกี้ต้นกล้วยต้นเนี้ย มันเป็นอะไรเนี่ยมัน เขย่าอยู่นั่นแหละ คือมันมีอะไรเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเสียงมันไก่ป่าเลย เฮ้ย ดีๆนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย เราพักมานานแล้วเดี๋ยวเราเดินไปหาทางดีกว่านะ เฮ้ยอะไรวะ ต้นกล้วยต้นนี้เป็นไรวะ จะเข้าไปดูละมีอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันเหมือน ผมคนเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยพี่ๆ คือน้อง Pim เนี่ยอุ้ยอุ้ย ใครไม่รู้อะ คือแบบผมยาวใส่เสื้อสีเขียว น่ากลัวมากเลย ใครวะ เฮ้ย พี่ใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ ใครวะเนี่ย
กลับไป
พี่หนูไม่ได้มารบกวนนะคือหนูเนี่ยหลงทาง พี่คือหนูเนี่ยหลงป่านะหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาลบหลู่นะ ทำไมแต่งชุดแปลกๆเฮ้ย
กูบอกให้มึงออกไป
ใจเย็นนะพี่นะ คือพี่หนูเนี่ย อุ้ย คือเราเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกเลยตอนเนี้ยบ้านก็กลับไม่ถูกหลงป่าอีก อุ้ยพี่ ดูมันจ้องเราสิ เฮ้ย คือตอนนี้นะน้อง Pim ก็หลงนะเราไม่รู้ว่าเราจะกลับทางไหนเนี่ยกลับทางนี้ดีกว่า ชีวิตเจออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ต่อให้มึงเอาทางกลับ มึงก็กลับไม่ได้หรอก
พี่หนูไม่ได้มาลบหลู่พี่เลยนะ ถ้าเกิดว่าหนูลบหลู่พี่เนี่ย หนูต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่นะ
กลับไป
เฮ้ย เอาอย่างนี้กว่าพี่ๆเดี๋ยวน้อง Pim นะจะหาทางรีบกลับนะ น้อง Pim ไม่ไหวละ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ต่อให้มึงหาทางกลับ มึงก็กลับไม่เจอ
พี่น้อง Pim จะทำยังไงดีเนี่ย หนูไม่ได้มาลบหลู่พี่เลยนะพี่นะ พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะ โอ๊ย คือหนูเนี่ยแค่หลงนะหนูหาทางกลับ เอาอย่างนี้ถ้าพี่ต้องการอะไรพี่บอกหนูเลยขอแค่พี่บอกทางออกกับหนูนะ ถ้าพี่บอกทางออกกับหนูเนี่ยพี่อยากได้อะไรหนูรับรองหนูจะเอามาให้เลยหนูจะไม่ผิดคำพูดเลย พี่อยากได้ละ
แล้วถ้ากูจะเอามึงมาอยู่กับกูล่ะ
ถ้าแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่ หนูมีลูกที่ต้องดูแลอีกนะ เอาเป็นอย่างอื่นถ้าอย่างอื่นพี่ขออะไรหนูให้ได้หมดเลย ถ้าเป็นชีวิตหนูไม่สามารถให้พี่ได้นะ ถ้าเป็นชีวิตหนูเนี่ยหนูให้ไม่ได้หรอกนะพี่พี่ต้องการอะไรพี่บอกหนูมาเลย หนูให้ได้หมดเลยขอแค่พี่บอกทางกลับบ้านหนูนะ
กูไม่ต้องการอะไรนอกจากชีวิตมึง
พี่แต่ว่า หนูไม่ได้ไปทำอะไรพี่เลยนะไม่ได้ไปทำอะไรพี่เลยแล้วหนูก็ไม่ได้ไปลบหลู่พี่เลย หนูก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีด้วย หนูเนี่ยแค่หลงทางแล้วก็มาเข้ามาในที่พี่เองนะ ยังไงก็พี่ก็อย่าถือสาหนูเลย
ใครที่มาที่ของกูมันต้องตาย
แต่หนู เอางี้พี่เพื่อแลกกับชีวิตหนู หนูขอ อย่างเดียว พี่ชี้ทางกลับบ้านหนูแต่ว่า พี่อยากได้อะไรพี่พูดมาหนูให้ได้หมดเลย แต่ว่าไม่เอาชีวิตหนูนะ นะพี่หนูขอเถอะ ถือว่าสงสารหนูเถอะนะพี่ เฮ้ย
ครั้งนี้กูจะปล่อยมึงไป อย่าให้กูได้เจอมึงอีก ไม่งั้นกูจะเอาชีวิตมึง
หนูรับรองเลยพี่ หนูจะไม่มายุ่งวุ่นวายหนูจะไม่มาแถวนี้อีกนะ แต่ว่าทางกลับบ้านอยู่ทางไหนอะพี่
งั้นมึงก็กลับไป มึงลงไปมึงก็เจอทางแล้ว กลับไปซะ รีบกลับไป ก่อนที่ฟ้าจะมืด ไม่งั้นกูจะเอาชีวิตมึง กลับไป
ขอบคุณนะพี่ที่ไว้ชีวิตหนู คือพี่เขาบอกว่าเดินลงไปทางนี้ก็จะเจอทางกลับบ้านนะ คือน้อง Pim เนี่ยพยายามหาทางกลับบ้านเยอะแยะเลยนะ พี่เขาบอกเดินลงไปเดี๋ยวก็เจอทางนะ ตอนนี้เนี่ยน้อง Pim ก็ เจอทางออกแล้วนะ นี่พี่เขาบอกว่าให้กลับตามทางนี้ก็จะเจอ ถนนนะ น้อง Pim เนี่ยกลัวมากเลยนะจริงๆนะน้อง Pim เนี่ยเจอผีมาเยอะเลยนะ แต่แปลกกับ ที่นี่นะ แปลกยังไงรู้ไหมพี่ๆคือ เขาเนี่ยน้อง Pim เจอเนี่ยเหมือนจะเป็นผีนางตานีนะ เขาเนี่ยตั้งใจจะเอาชีวิตน้อง Pim เลยนะ ทำให้น้อง Pim เนี่ยรู้สึกหวั่นนิดหนึ่งนะ ปกติน้อง Pim เจอผีที่ไหนเนี่ยน้อง Pim ไม่หวั่นนะครั้งนี้นะน้อง Pim เนี่ยก็ไม่ได้พกนินไม่ได้พกอะไรมาติดตัวเลยนะเพราะน้อง Pim เนี่ย แค่มาหาเห็ดนะพี่ๆเราก็ไม่คิดว่าเราจะหลงป่านะ คือคลิปนี้เนี่ย ถ้าน้อง Pim กลับบ้านเนี่ยน้อง Pim จะรีบปล่อยให้พี่ๆเลยนะ น้อง Pim เนี่ยกลัวมากเลยแต่สถานที่แห่งนี้เนี่ย เดี๋ยวน้อง Pim เนี่ยจะพยายามจำเส้นทางนะ แต่น้อง Pim เนี่ยจะมาอีกครั้งหนึ่งนะน้อง Pim จะมาพิสูจน์เลย น้อง Pim เนี่ยไม่ยอมนะครั้งนี้ที่น้อง Pim มาเนี่ย น้อง Pim ไม่ได้พกอะไรมานะแต่เราจะไม่ได้มาลบหลู่เขานะแต่เราจะมาถามไถ่เขานะ จะมาดูนะ ทำไมถึง เราบุกมาที่นี่แล้วเขาถึงต้องคนทุกคนที่บุกมาเนี่ย หรือลงมาเนี่ยเขาต้องเอาชีวิตนะ แล้วเราอยากให้แบบพี่เขาเนี่ยไว้ชีวิตทุกคนที่หลงนะเหมือนน้อง Pim เนี่ยน้อง Pim หลงครั้งนี้เนี่ยเขาก็ไว้ชีวิตน้อง Pim นะน้อง Pim ก็อยากให้เขาเนี่ยไว้ชีวิต พี่ๆที่หลงเข้ามาตรงนี้นะยังไงก็เส้นทางเนี้ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ย ก็ฝากพี่ๆอย่าเดินมาคนเดียวหาเห็ดคนเดียวนะ คือมันอันตรายมากเลยนะยิ่งไม่รู้เส้นทางขนาดน้อง Pim รู้เส้นทางเนี่ยยังหลงเลยนะพี่ๆถึง ทางเส้นถนนแล้ว โล่งอกเลยพี่ๆจะได้กลับบ้านละ โหเกือบมืดแล้วนะพี่ๆดูท้องฟ้าสิโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราให้พี่ๆเนี่ยให้พี่แฟรงค์ดูคลิปนี้เลยว่าเราเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างนะ